มันมองกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ มันอะไรวะสักพักหนึ่งมันเดินไปวินมอเตอร์ไซค์ต้องนั่งไปหน้าปากซอยเพื่อมาขึ้นรถเมล์วินก็มอง มองอะไรวะ พอขึ้นรถเมล์เสร็จ ไปนั่ง512มันเอ้ย5 516มาลงกองสลาก ลงมาเสร็จปั๊บคนมองอีก จะมองอะไรวะ พอมาถึงที่นี่ตอนผมปวดฉี่ผมเข้าห้องน้ำอ๋อกูลืมรูดซิป
กางเกงในสีแดงใช่เปล่าหมาถึงมองอ่ะ
อ๋อเลย
อ่ะหมามองไส้กรอกหรือเปล่าครับ เช็คหรือยังว่าใส่กางเกงในมาหรือเปล่า
เตรียมครับ
ใส่
ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีอะหมา มองซิป รู้สึกแม่งแม่งยังไงไม่รู้
จบกันเลย <laughs> คราวนี้พอดีผมเอาตัวใหญ่มาเลย ผมลองดูก่อนว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ภาพนี้เฮ้ย อย่ากระตุก ก็เกมของผมนะฮะเอ้ยเดี๋ยวโทษที ก็ผมluvikungนะฮะโลเย่นะฮะ ตอนนี้ผมเขียนเกมชื่อว่า The Path นะฮะเส้นทางสีเลือดนะฮะตามที่ทำหน้าปกเล่นๆไว้นะฮะตอนนี้อัพไปแล้วอยู่ใน Facebook นะฮะ เป็นแนวสยองขวัญบวกกับ quest นะฮะซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยจะต้องมีการคิดวิเคราะห์นะฮะก็จะเหมือนกับมีมินิเกมหลายๆมินิเกมยำรวมกันนะฮะ ก็ประมาณนั้น ยำรวมกัน ตัวเกมมันไม่มีอะไรมากนะฮะคือระบบเกมหลักๆของผม ไม่เยอะ เอ้ย skip ไป
อ้าว
ป่าวอันนี้ auto install ฮะ แล้วทำไมมันมี save อยู่วะ <laughs> ทำไมไม่ต้อง delete
ก็นั่นไงครับ save
<laughs> อันนี้ผมปล่อยก่อนให้มันเล่นไปตามอัตโนมัติก่อน อันนี้ rate 18เอ้ย17บวก
อันนี้คือถ้าไม่มี save ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้เป็นชื่อโปรเจกต์ของผมจริงๆก็คือเป็นโปรเจกต์นิยายนะฮะผมตั้งชื่อว่าโปรเจกต์โฮมิส เป็นนิยายของผมเอง อันนี้ผมจะเริ่มเกมก่อน โอเคก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอกนะครับว่าตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่ผมลืมบอกว่าไอ้ที่ผมเอามานำเสนอเนี้ยมันไม่ใช่เวอร์ชัน demo นะฮะมันเป็นเวอร์ชันจริง เพราะว่าผมเพิ่งปรับมาล่าสุดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ระบบมันก็ยังกึ่งกึ่ง demo อยู่ นี้เรา skip ไป อันนี้ก็จะเป็น title skip ไม่ได้ฮะเราต้องทนดูมัน อันนี้ CG ผมวาดเอง ครับ อันนี้ก็อย่างที่ทราบกันก็คือ ผมเอานิยายของผมที่ดองหายประมาณ1 ปีตอนที่ไปแข่ง การเขียนนิยายของ Star Writer ก็เอาเรื่องนี้มารีเมคใหม่ก็เป็นเกมนะฮะเนื่องจากว่าพล็อตมันขายไม่ออก <laughs> เราก็นั่งแดกแก่กันต่อไป อันนี้ก็จะใช้AMS Message นะฮะก็คือ Advanced Message System ของ Worldwide นั่นเองนะฮะ ทำไมเมาเลือด นะฮะแต่ว่าผมโมของ Worldwide หน่อยเพราะว่าของ Worldwide มันมีบั๊กอยู่ บางจุด นี้ตัวละครก็จะคุยกันนะฮะ พอตัดมาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะบอกวิธีการเล่นนะฮะ อันเนี้ยวิธีการควบคุมตัวละครถ้าใช้จอยก็ดี control อะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาดูสิ่งหลักกันก่อนเลย <coughs> สิ่งหลักของผมคือเมนูฮะ เมนูของผมข้างล่างจะเป็นบอกประมาณภารกิจนะฮะเดินทางไปโรงเรียนและหาห้องเรียนให้เจอจากนั้นทำการเรียนหนังสือจนกว่าจะเย็นอะไรประมาณนี้นะฮะ หน้า item ก็เหมือนกับหน้าปกตินะฮะตอนนี้ยังไม่มี item นั่นเอง ส่วน อันนี้เป็นสคริปต์ที่ผมเขียนเพิ่มขึ้นมาก็คือลองกลับไปหน้าแรกนะครับพอเรากดปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะฮะว่าเราจะกลับไปหน้าแรกใช่หรือไม่นะฮะปกติมันไม่มีนะฮะ ออกจากเกมก็เหมือนกันคุณต้องการที่จะออกจากเกมหรือไม่นะฮะ อันนี้ผมเขียนเพิ่มมา อันนี้ เราจะเดินไปก่อน
โทษนะครับ เมื่อกี้ยกเลิกไม่มีถามนะครับ คุณต้องการยกเลิกจริงๆหรือไม่ครับ
เอ้ยเลยกลับไปก่อน อันนี้ก็เป็นระบบ เหมือนกับ Message System เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนเพื่อเป็นภาพข้างหลังได้นั่นเอง นะฮะ เดินต่อไป ทำหน้าเยาหมิงแล้วก็เดินต่อไปนะฮะ อันนี้ก็มาอยู่ข้างในโรงเรียนคราวนี้ เราออกไม่ได้แล้วนะฮะเราต้องเข้าไปเรียนไม่ใช่เหรอนะฮะ เราก็ต้องหาห้องเรียนให้เจอนะฮะ เราก็ต้องเดินหาห้องเรียนนะฮะอันนี้ก็เป็นแมปไม่มีอะไรนะ นี่ก็เป็นอีเวนต์แล้วนะฮะ อันนี้ก็ถึงจุดสำคัญ อันนี้เป็น CG ของน้องสาวผมนะเขาวาดให้ซึ่งในตัวเกมตัวเต็มเนี่ยผมจะใส่ CG ทุกตัวละครเลยนะฮะแล้วก็จะมีเสียงพากย์ด้วยนะฮะ
เสียงเมื่อกี้แสดงถึง damage ผมว่า
It's super effective
รุนแรงน่าดู
ตอนนี้น้องเขายังไม่ได้วาดตัวพระเอกนะฮะวาดแต่ตัวนางเอก
น้องสาวหรือลูกสาวครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับพระเอกอะ
น้องสาวนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปครับ ครับ ครับอายุ15เอง
มีคนอยากรู้ว่าโสดหรือเปล่า
จริงๆผมว่าเป็นความคิดที่ผิดที่บอกอายุนะครับ
ไม่ได้หัว โอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสอน อะไรอะเหมือนกับเนื้อเรื่องของเขาอะแต่ว่าอันนี้ผมเนื้อเรื่องของ The Path เนี่ยจะอิงประมาณศาสนาคริสต์หน่อย นะฮะก็ skip มันไป อ๋อผมเป็นคริสเตียนครับแต่ว่าผมเรียนพุทธ ครับแต่ว่าผมตอนนี้ผมไม่นับถือเหี้ยอะไรแล้วนะ
ใจเย็นครับใจเย็นลูวี่ไม่ใช่การ cast เกมครับ
ขอโทษ อันนี้ก็ประมาณว่าตัวพระเอกมันหลับในห้องเรียนนะฮะ ก็โดนอาจารย์เรียกเข้าไปในห้องเรียน <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีนะฮะ อันนี้ก็สามารถคุยได้นะฮะขอให้โชคดีนะเฟ้ยคราวหลังก็อย่าหลับแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีการโต้ตอบตัวละคร พยายามทำให้มันเหมือนจริงนะฮะ คราวนี้มันภารกิจมันบอกว่าไปหาศาสตราจารย์โรเบิร์ตใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะหนีเรียนนะฮะไม่ไปหาอาจารย์เขา
กำลังจะถามเลยครับว่าถ้าไม่ไปแล้วจะเป็นยังไง
แต่ว่าเราไปไม่ได้นะฮะมันจะขึ้นว่าเราต้องไปหาอาจารย์โรเบิร์ตนะฮะเพราะเราล็อกอีเวนต์ไว้
นี่คือโชคชะตาของเรา
<laughs> มันคือ destiny เลย
เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดเลยนะว่าต้องทำอะไรบ้าง
<laughs> แต่ว่าแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์สบายๆนะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มโหดขึ้นแล้วแต่ว่าอันนี้ผมจะ skip ไปเลย ทีนี้ก็ประมาณว่าอาจารย์พูดถึงว่าเขาได้ไป เอ้ยไม่ spoil ดีกว่า
ดีครับดีครับ
<laughs> ไม่ spoil ดีกว่า
ดีครับเยี่ยมครับ บุคคลตัวอย่างเลยครับ
แต่ spoil นิดนึงก็พอก็คือ เกมของผมเนี่ยมันอิงเรื่องกับผลไม้ต้องห้ามนั่นเอง
แอปเปิลทองคำป่ะครับ
ไม่ใช่อะ อันนั้นมันกินแล้วได้ regeneration นะฮะ เนี่ยฮะเพราะถ้ามันมีซีนอะไรมันก็จะมีเสียงประมาณน่ากลัวขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นซีนหลักเลยฮะ อย่าลืมนะไปทบทวนด้วยจะได้จำได้ครับผมเดี๋ยวก่อน อาจารย์ลืมถามเลยนึงครับ เธอชอบกินแอปเปิลใช่ไหมใช่ครับทำไมครับ เดี๋ยวเวลากินละระวังหน่อยนะเพราะผลไม้ต้องห้ามผลเดียวกับแอปเปิลนั่นแหละ นี่นะฮะ <laughs> พรวด เนี่ยฮะได้เวลาทดลองแล้ว อันนี้ก็จะเป็นระบบตอนเย็นนะฮะเนื่องจากว่า เราโดนอาจารย์บ่นจนหูชานะฮะแต่นักเรียนก็ยังไม่กลับบ้านเลยเดินกันว่อนเลย <laughs> อันนี้ลืมใส่จริงๆลืมใส่ลบอีเวนต์มันก็เลยเดินกันว่อนเลย
อ๋อเขาทำกิจกรรมชมรมครับเข้าใจได้
อันนี้ อ๋อโอเค
สามารถเข้าใจได้
คราวนี้เราก็ยังไม่ได้นะประตูล็อกนะฮะ
นี่ล็อกประตูโรงเรียนเลยเหรอครับ
<laughs> แต่ว่าเราจะออกอีกทางหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วว่าไออีเวนต์ก็จะค้างนะฮะเพราะไอ้นี่มันมาอ๋อได้แล้ว
ว่าไหมตัวร้ายมันต้องเป็นพันลงแน่ๆเลย เอาแต่ล็อกประตู
อันนี้สามารถออกได้แล้วนะครับเพราะว่าอีเวนต์เสร็จสมบูรณ์นะฮะนี่ฮะออกไปหลังโรงเรียนเพื่อเข้าโบสถ์นะฮะห้องพักของพระเอกอยู่ที่โบสถ์อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะคอยใบ้อยู่ตลอดนะฮะไม่ให้ผู้เล่นเขาลืมนะฮะเพราะบางทีเวลาเล่น RPG อะไรอย่างเงี้ยผู้เล่นจะชอบลืมใช่ไหมฮะ ลืม quest เนี่ยฮะประมาณเนี้ย
คนสร้างยังลืมเลยครับ เล่นเล่นไปจำไม่ได้โหลด save มาอ้าวทำอะไร
อันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นระบบการนอนนั่นเอง เราสามารถนอนได้นะฮะนี่นะฮะ พอนอนมันก็จะเป็นตอนกลางคืนนะฮะ แล้วก็หลับไปตามอีเวนต์
นอนกลางวันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวสันหลังยาวฮะ
บังคับอีกแล้วนะครับ
หมดเอง
อันนี้ก็เป็น story นะฮะไม่มีอะไร อันนี้ขอ skip ไปเลยโอ้ยเร็วๆสิวะ คือนางเอกกับพระเอกมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ฮะ
ถ้าไม่เกี่ยวก็
ตบ ขำคอ เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านเมื่อกี้ลืม scene item นะฮะตอนได้รับ item อันนี้ก็ได้แรงมาจากชาลีฟนะฮะชาลีฟเขาส่งโค้ดเกี่ยวกับ scene item scene get item มาแล้วผมเอาไป modify เขียนเองให้มันไม่มี bug อันนี้ ตอนนี้ผมเป็น demo เนี่ยตอนมันจะไปที่ตอนอื่นแต่ว่าผมเขียนให้มันตัดมากลับมาที่บ้านไอออนนะฮะเหมือนกับใกล้ตอน จุด peak แล้ว ตอนนี้มันก็บอกว่าให้ไปหาหลวงพ่อที่